สวัสดีพี่น้องสายคมครับ เจอกันกับช่องอาร์ตมีเน็ตไทย คลิปนี้ผมมานำเสนอมีดเหน็บครับ ใบตีร้อนจากเหล็กแหนบครับ ใบยาว สิบสอง นิ้ว สันหนาเพียงแค่สี่มิลครับ สันบางมากครับ สันหนาสี่มิลไล่บางปลายนะครับ ใบมีดบอปอครับ ช่างโป่งเออบ้านโป่งครับ ช่างสมบ้านโป่ง จังหวัดเชียงรายครับ สันหนาสี่มิลครับ ด้ามไม้อะไรไม่ทราบ น่าจะบดูเนาะ แต่ผมพันด้วยเทปพันสายไฟกันลื่นครับ เล่มนี้พกติดตัวใช้งานประจำครับ ปลายแหลมครับ ใช้งานสารพัดประโยชน์ เดี๋ยวมาดูว่าสันบางสี่มิลเนี่ย สามารถฟันไม้ ไม้แข็งๆได้หรือไม่นะครับ ผมจะทดสอบฟันไม้หน้าสามมันแข็ง ไอ้หน้าสี่ มีดจะพังไม่พังก็มาดูกันคลิปนี้เลย มีดบอปอครับ บ้านโป่ง สลาสมบ้านโป่ง จังหวัดเชียงราย ลมแรง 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 ลมเหมือนแรงอะสันบางสี่มิล กับไม้ ไม้หน้าสี่แข็งโหดไปไหมอะนี่ดูรอยแผลครับ สันหนาเพียงแค่สี่มิลนะครับ ใบเหล็กแหนบ มาดูสภาพคมก่อนครับ มีดยังไม่เสียหายนะครับ คมยังอยู่ดีครับ มาดูว่าคมยังอยู่หรือไม่ เอาแล้ว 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 คมยังอยู่ครับ นิดหน่อย คมยังอยู่นะครับ ถ้ารับคมให้ดี รับคมด้วยหินละเอียดหินโป่ง มันจะหวานกว่านี้ครับ โอเค คมยังอยู่นะครับ มีดสัญลักษณ์บปนะครับ บ้านโป่งครับ สล่าสมบ้านโป่งจังหวัดเชียงราย ในคลิปเป็นเพียงการทดสอบเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เป็นการเอาไปใช้กับไม้แข็งนะครับ ไม้แข็งควรใช้มีดสันที่หนากว่านี้หรือขวานนะครับ อันนี้ใช้งานเกินตัวไป เป็นเพียงการทดสอบเท่านั้น โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ